Come here. Come. Sit. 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 Are you ready? Go. แม่ยังไม่ได้ขว้างเลยไปแล้ว โอ้ย เอามา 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 เอามาให้มามิ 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 <laughs> เอามาให้ เอาคืนให้มามิ เดี๋ยว เอามาแล้วไม่ให้จะเขวี้ยงได้ยังไง ของเล่น ชอบของเล่นอันนี้เลย เมื่อวานนี้พ่อเพิ่งซื้อของเล่นมาให้ใหม่ เอามา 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 อย่าดึง เอามา Drop it, drop it. Come on, drop it. Drop it, baby. Drop it. Wait. Drop it. <laughs> หลอกมันไม่ได้แล้ว <laughs> เอามา Drop. Come on, come here. Closer. Come here. Right here. ใกล้ๆ สิลูก อ้าว <laughs> No, not yet. You can't do this. Come on. No, not yet, baby. No, drop it. Mommy said drop it. แม่ยังไม่ให้บอกกัด เดี๋ยวนี่มันขาดลูก Drop, drop, drop it. No. Shh. Shh, shh, shh. จิ้มจมูกเลยอ่ะ ไม่ยอมปล่อย <laughs> จิ้ม อย่างนี้ไม่แฟร์นี่หว่า อย่างนี้ไม่แฟร์นี่หว่า อย่างนี้มันขี้โกงนี่หว่า เอามานี่ Put it down now. Put it down now. Put it down now. I mean it. I mean it. I mean it. Drop. Drop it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 . Give to mama. Give. Drop. Drop. Good boy. Come back. Come here. Very close. Come. Come on. Closer. And go. โอ้ย กว่าจะสอนได้แต่ละทริค <laughs> Drop it, baby. แต่ถ้าจะให้เขา drop ไปปล่อยของเล่นง่ายๆนะคะ มีวิธีที่ง่ายเลย อะไรรู้ไหม <laughs> เอาของกินล่อมัน <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่ปล่อยหรอก เพราะว่ามันไม่มีของกินล่อ ถ้าเอาของกินวางเมื่อไหร่นะ ก็มา <laughs> เอามานี่ Right here. Quick, quick, quick. Come closer. Come here. Right here, come on. Closer. Quick, quick. หมูไข่ว่า หมูไข่ว่า Are you ready? Go. Come back. เอาไปไหนแล้วไม่รู้ หมาบ้าอะไรวะ เขาเอามาแล้วเขาก็ต้องเอามาให้เจ้าของใช่ไหมลูก ไม่ใช่วิ่งทะเล่อทะล่า โอ้ย พอแล้วแหละ ฉันเมื่อยกับแกละ ตอนนี้นะ เรามีอาหารอยู่ในมือ พร้อมทั้งของเล่น Are you ready to run? Go get it. โอ้ Come on. And ตอนนี้มีอาหารค่ะ มีอาหาร มีอาหาร Come on, come. Come on.
Hey, drop it, drop it. You want this? You want this? Hey, come here. Sit down. Down. แล้วก็ชี้นิ้วลงเขาก็จะหมอบนะคะ Wait, wait, wait. โอเค ไป โอเค good boy. อ่ะ ยังไม่ได้เขวี้ยงนะลูก ของเล่น มาดูกันนะคะ ตอนนี้เรามีอาหารในมือค่ะ นะ เราจะ You ready? Go get it. Come. Sit, sit, sit. เห็นไหม ว่าการที่เรามีอาหารในมือเนี่ย เขาจะปล่อยให้เราไง Are you sit? Sit. สั่งได้ อันนี้สั่งได้นะคะ ถ้ามีอาหารเนี่ย เดี๋ยว I put your food right here. You will not take until I say okay, you can have it. เห็นไหมคะ เขาก็จะกินอาหาร เขาก็จะลืมของเล่นเขานะคะ Are you ready to go for one more? Wait, wait. Go, go get it. อันนี้นะ ก็ไปแล้ว Give it back, give it back. อาหารนะคะ นี่วิธีสอนหมาง่ายๆ Drop it. Hey, drop it. Drop it. Sit, sit and wait, and wait. ก็จะวางอาหารไว้ให้เขาเหมือนที่เดิม Come on, pay attention, please. เนี่ยวางอาหารไว้ตรงนี้นะ ก็ยังไม่กินนะ ยังไม่บอกให้กิน Okay, you can have it. Good boy. นะ นี่ก็จะให้เขาวิ่งที Come here, come closer, come, come. เรียกไม่มาก็จะเอาอาหารล่อ Come here, Carmine, come, come. อันนี้มีสิ่งกระตุ้นใจข้างบ้าน เสียงหมาเห่า อ่ะ Come here. อาหารลูก Not yet. Sit, sit. Are you ready to go one more? Go get it. นี่สอนง่าย Come back and